แม่นแน่นอนตันนาพี่โดนไอ้นี่นางตันนาพี่โดนไอ้นี่นางพี่ขอสัญญาหักจริงแท้พี่ขอสัญญาหักจริงแท้ รักจริงแท้ สายสายพี่น้องฟังสาย
นะครับ วันนี้พาเมียมาตีมวย พาแอดมินหนามแต้วมาตีมวยครับทุกคน เป็นไง มื้อแรกเนี่ยครับถ้ามารับชมนะครับ ประมาณ2 ทุ่มตรงนะครับ ประมาณ2 ทุ่มตรงเขาจะเริ่มแล้วนะครับ คู่แรกมีด้วยกันอยู่5คู่นะครับ มีด้วยกัน5คู่ นะครับ มวยจากช่องเจ็ดสีรอบคัดเลือกนะครับ มวยเจ็ดสีรอบคัดเลือกก็มีอยู่นะครับ ที่มาแข่งกันนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ ยามแรงๆครับ วันที่6 เมษาครับ บุญเดือนสี่ของดีท่าเรือนะครับ บุญเดือนสี่ของดีท่าเรือ วันที่6วันที่7เมษายนนะครับ บุญเป็นบุญพระเวสสันดรนะครับ แล้วสำหรับวันนี้คืนแรกครับ มีมวย หนังกลางแปลงรำวงชาวบ้านนะครับ โปงลางนะครับ เป็นการแสดงของ ชาว บ้านท่าเรือนะครับ ชาวตำบลท่าเรือ นะครับ นี่ครับทุกคน วันนี้ก็ พามาเอาบรรยากาศก่อนที่ เขาจะขึ้นชกกันนะครับ บรรยากาศ ตอนเย็นๆนะครับ เนี่ยก็จะมีเครื่องเล่นเด็กๆต่างๆมากมายนะครับ อยู่บริเวณหลังวัด อยู่บริเวณหลังวัดศรีโพชัยนะครับ บ้านท่าเรือนะครับเทศบาลตำบลท่าเรืออำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม 2567 นะครับ แอดมินน้ำแต้วก็โน่นเลย นี่ หวีตะผมนะครับตอนนี้อากาศร้อนนะครับ อากาศร้อน อยู่ข้างไร่ข้าวโพดเรานี่เองนะครับสนามมวยเนี่ย นะครับ นี่ บรรยากาศ ดีๆเลยนะครับโล่งๆที่นี่จุคนได้หลัก 1,000 2,000 คนนะครับ ที่จุคนได้1,000 2,000 คนนะครับ นี่สุดยอดนะครับ จัด โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะครับ มวยไทยลีกนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ นี่ นี่ครับ บรรยากาศวันนี้ก็เอามาฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะใกล้เวลานะครับเนาะเดี๋ยวใกล้เวลาเขาก็สิมาถ่าย เป็นบางตอนนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะถ่ายเป็นบางตอนให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ครับพบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ